สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
วันนี้ก็จะเล่นเป็น Violet นะครับผม
5 วินาที
ตอนนี้ก็อยู่ที่คอนประมาณ 30 ดาวนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตอนนี้ก็จะมีความตึงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นแวนเนอะช่วงต้นเกมมันจะกดได้ง่าย ส่วนเราก็เล่นระยะเอานะครับ รอเพื่อนมาอย่างเดียว ในเกมนี้ช่วงต้นเกมก็จะมีความน่าเบื่อนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะพยายาม save นะครับผม อันนี้ก็โดนแวนต่อไปนะครับ ยิงคืนไปครับ เก็บตังค์ แวนเอาพลังแฝงมาเป็น fairy นะครับ น่าจะกดได้ง่ายอยู่เพราะว่าไม่มีโล่เด้งนะครับ
Guardian Dragon.
เก็บเลือดไปครับ โอ้ มารับ creep ไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับ พยายามล้า creep นะครับ แล้วก็ต่อเก็บเงินไปเรื่อยๆ ฝั่งตรงข้ามเอาเป็นมูลาดโลมนะครับผม อย่างนี้ออกแรงไปเลยนะครับตานี้ โป๊กที่เดียวแบบจุกๆนะครับ แก๊กได้มาเป็นเรียวมะนะครับ อันนี้อาจจะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ แก๊กได้ first blood นี้แสดงว่าดึงแม่นอยู่นะครับ เซฟต่อคลิปไปแล้วค่อยกลับบ้านนะ
I'll never leave. I'll protect you.
ดึงมาแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะ เพราะว่า
Always.
เลือดเรายังไม่พร้อมเล่นนะ อันนี้เขาอยู่กลางกันหมดเลยนะครับ เคลียร์เสร็จแล้วเรารีบวิ่งขึ้นไปนะ อาจจะได้สักตัว2ตัวนะครับ จังหวะนี้ สอดตัวหลังไป
Devour.
ตีมันตีไปเลย ทีเดียวเข้ามาอย่างนี้ ตีไม่ติดคีย์เลยนะครับ ช่วงต้นเกม ผมเอารูนมาเป็นคีย์16นะครับ แล้วก็ดูดเลือด5 แล้วก็มีสปิริตอีก5นะครับ
Life Surge.
ส่วนสีเขียวก็เป็นดราก้อนคอนะครับ เจาะเกาะ หรือแก๊กดึงโดน
Strike.
โอ้โห ยิงนกไป อ้อกันเลยทีเดียว ได้นกมาครับ คุ้มอยู่
Rest in peace.
เราช่วยแก๊กไปก่อน เดี๋ยวรอเลือดเขาพร้อมแล้วก็มาเล่นต่อได้นะครับผม ไวโอเลตในช่วงต้นเกมอย่างนี้ก็ต้อง save นะครับ เก็บตังค์ไปก่อนแล้วค่อยมาโหด late game เอา เขียนดึงไม่โดนนะครับ ตอนตอดเลือดไปนิดนึงไม่เป็นไรครับกลับมายิงต่อ
Guardian Dragon.
Masticate.
ตอนนี้ผมก็ครึ่งหลอดนะครับ ถอยแวนไป1ที
Rest in peace.
แวนไป2ที
Guardian Dragon.
เราแก๊กดึงโดนนะครับ โอเคดึงไม่โดนไม่เป็นไรนะครับเก็บเลือดแล้วน่าจะพอเล่นได้อยู่
Life Surge.
เราก็มาฟาร์มตัวเล็กกันก่อนนะครับ
Sprightly.
ตอนนี้ skill ก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับ แก๊กน่าจะได้ ยิง creep รอไปครับ
Rest in peace.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตอนนี้ดึงลงมาด้วยแก๊กดึงโดนครับโอ้แต่ผม ยิงป้อมไปเพราะคิดว่าจะดึงไม่โดน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตายไปเดี๋ยว ulti ปุ๊บเรียบร้อยนะครับได้แวนมา1ตัว ลิงดักได้สวยนะครับเก็บมา 2 kill เลย
Guardian Dragon. Guardian Dragon.
เรามาดันป้อมกันต่อนะครับ แก๊กดึง creep มา1ที โดนแวนต่อเจ็บหนักอยู่นะครับ โอเค ต่อไปเรื่อยครับตอนนี้เราเวล7เขาเวล6นะครับเขาน่าจะไม่ได้ฟาร์ม
Sprightly.
อย่างนี้ได้ป้อมแน่นอนครับแวนปล่อยเลนไปแล้ว
Guardian Dragon.
โอเคเดี๋ยวเราไปข้างบนกันต่อนะครับ ขอฟาร์มตัวเล็กตัวน้อยไปก่อน
Sprightly.
ไวโอเล็ตต้องการของนะครับ ในช่วงนี้มันก็จะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ
Rest in peace.
ยิงไม่แรงยังไม่โป้งป้างนะครับผม เดี๋ยวออกมาเป็นเจาะเล็กก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น
Sprightly.
Omni Arms แล้วค่อยขึ้นมาเป็น Broken Spear ในตอนที่ขึ้น Omni Arms เสร็จนะครับ เราขึ้นมาสลับเลนกับลิกเตอร์ก่อน รีบเคลียร์ creep นะครับ
Dragon has been defeated.
ตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรมานะครับ มูหลาดมา2 stack โอเคเก็บ2 stack ยิงไปก่อน1นัด แต่ถอยมานะครับ ยิงไปอีก1นัดไม่โดนนะครับโอ้ลิเลียมาด้วยอย่างนี้ถอยเข้าป้อมไปเลยนะครับรอเคลียร์ creep ใน
Rest in peace.
ลิงมาเสริมสามารถห้ามได้ครับตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับและตายไปอีกแล้ว ไม่รู้ตายไปกี่ตัวนะครับแต่ตายเยอะอยู่ งั้นพยายามเคลียร์ creep แล้วลงไป gank กับเพื่อนนะครับ ไม่น่าจะเอาไว้เพราะยังไม่แรงขนาดนั้น โอเคตีธรรมดาคีไป700เองนะครับ ลงไปช่วยแก๊กเคลียร์กลางก่อน
A blue team tower has been destroyed.
เปิดยากไหมเพื่อน เพื่อนไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราถอยกันเลยแล้วเราไปเคลียร์บน ลิงไปกลางนะครับผม
Guardian Dragon.
โดน skill หนึ่งของลิเลียไปนิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไร เล่นต่อได้ จังหวะนี้ฝั่งนู้นเข้ามาเพียบเลยนะครับ เราหนีก่อน
Guardian Dragon.
เลียวมาแทงไม่โดนนะครับ ยิ่งหลบไปหนึ่งที
Sprightly.
รีบเคลียร์กลางนะครับ บนน่าจะแตกเป็นที่เรียบร้อยขึ้นไปเยอะกันขนาดนั้น
Dragon and Slayer
แก๊กดึงมูหลาดมาได้นะครับ แต่เขาไป เยอะเช่นกัน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่น่าได้อะไรนะครับ น่าจะได้แค่เคลียร์ creep
A blue team tower has been destroyed. Guardian Dragon.
ฝั่งเราไม่ค่อยได้เอา object เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ได้มาแค่มังกรตัวเดียวกับป้อม2ป้อมนะครับ ฝั่งนู้นได้มาเป็น Dark Slayer 1และมังกร1นะครับ
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Dark Slayer 2นะมังกร1แล้วนะครับตอนนี้
Rest in peace.
ลิกเตอร์เข้าไปเปิดอย่างนี้ต้องไปช่วยนะครับ เสียหลักออกมาก่อน เสียเลือดไปเยอะอยู่นะครับผม ลิงดัก ลิงทุบ โอเค เข้าไปยิงเลยครับน่าจะตาย โอเค
Devour.
ยิงแวนไม่ถึงนะครับ ยิงเรื่อยๆไป
Guardian Dragon.
เห็นแล้วได้มาได้ เอ้ย แล้วได้มานะครับ
Sprightly.
รอดักล่างเงามุระ เขาไม่กลับนะครับ ชิปละ และตายไปนะครับ เดี๋ยวมาเคลียร์ตัว Dark Slayer กันก่อน
Life Surge. A blue team tower has been destroyed.
พอขึ้น Broken Omni Arm เสร็จจะเป็นดาบแดงไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่ออกจอกเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่น่าจำเป็น วิกเตอร์ slow แวนไปยิงเรียบร้อย ulti shutdown แวนไปได้1ตัว มูหลาจะเอาต่อไหมไม่เอานะครับ ลิงโดนเก็บไปด้านล่างหรือเปล่า มองไม่ทันเหมือนกัน เรียนไม่น่าเห็นนะครับ ยิงไปเลย
Rest in peace.
ไม่ตายด้วย ยิงไป1นัด2นัดตายนะครับ มูหลาสวยไหมนะครับ เช็คอยู่สวย
Double kill.
เยมะเพิ่งเข้าหุ้ม อันนี้เห็นนะครับ ในเกมจริงก็เห็นเหมือนกัน จะเข้าไปฟิกยิงอย่างนะ โอโบะตายนะครับผม
Dominating. Sprightly.
ตอนนี้เราเวล14แล้ว แวนฝั่งตรงข้ามยังเวล13อยู่นะครับ เราฟาร์มได้เยอะกว่า แต่ฝั่งเราลิงก็เวล13ทำไมเราถึงเวล14ก่อนล่ะเนี่ย น่าจะเพราะผมตายไปน้อยนะครับ ยังไม่ตายเลยนะครับตอนนี้ หลบมูหลาดไป ยิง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 ตายนะครับ มูหลาดตายไป
Guardian Dragon.
เดี๋ยวเราขึ้นมากันบนกันต่อเลยนะครับ
Sprightly.
2 wave
Guardian Dragon.
รีบเคลียร์นะครับอย่าโดนแก๊ง เราไปต่อกันที่เลนกลางนะครับ เรียแล้วหยานตามมาครับแก๊กมาพอดีแก๊กดึงครับ โดนพิษหลอดแก๊กด้วยป่ะเนี่ยเรายิงหยานแรงมากครับปาไปครึ่งหลอดเลย Dark Slayer ตัวนี้น่าจะได้ง่ายๆนะครับ พอได้ Dark Slayer มาแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อย วิกเตอร์เลือดเหลือน้อยปล่อยล่างนะครับ เดี๋ยวเราคีบกลางมาก่อน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปล่อยล่างไปนะครับผม ได้กลางที่เรียบร้อยลิงเข้าลิเลน่าโดนต่อเรียบร้อยนะครับลิเลน่าตายเกือบพูดลิงตายแล้ว รอลิงเหมือนกันลิ้นพันงงไปหมดนะครับ
Guardian Dragon.
ต่อเลนกลางไปมูราดกลับโอเคไม่แรงมากนะครับ ตอนนี้มูราดเวล12ทำไมเวลถึงน้อยขนาดนั้น ยานมางี้เราตายแน่นอน ออกเกิดมาไม่มีเงินสับเกียวนะครับให้ต่อตายเป็นที่เรียบร้อย แต่เพื่อนจะเก็บได้หมดหรือเปล่าจังหวะนี้ลิกเตอร์เข้ามาลิงจะทุบเรียวมะ ลิงวนกลับมาแล้วครับจะมาเก็บยานได้แน่นอนนะครับ2ตัวลุมขนาดนี้ แต่ยานก็ถึกไม่ใช่เล่นเรียบร้อยครับลิงเก็บยานไม่ได้ ตอนนี้ยานมากด Attack เรียกลิกเตอร์นะครับแต่ยานก็แล้วไม่ทันนะครับที่ออก ยิงยิงยิง ไม่ออกนะครับสีเขียวโอ้เรียบร้อยตายครับผม ไม่ไหว เพื่อนมาช้าเกินนะครับ เดี๋ยวเรารอโซน dark ไปนะครับดักไว้เผื่อมีตัวอะไรหลงมา ตอนนี้เคลียร์คลิปกลางไปก่อนนะครับ ลีเลียน่า skill ใส่ลิกเตอร์ไปไม่โดน เดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางก่อน ให้ creep ดันลึกไปนะครับเผื่อเปิด dark ได้ ตอนนี้ลิงเปิด dark น่าจะไม่เอาน่าจะไม่ไปเอานะครับเพราะว่า เดี๋ยวเกมจะพลิกเอา เดี๋ยวเรากิ้งมาช่วยลิกเตอร์ก่อนนะครับ อุ้ยลิงหยาดมาอย่างงี้ ขอยิงนัดหนึ่งมาแล้ว flick ออกครับไม่ได้ต้องยิงครับโอเคสวย เกือบตายนะครับแต่อย่างน้อยเราก็มีกอเกิดอยู่ไม่น่าตายง่ายๆเพื่อนอยู่เยอะ ลีเลียน่าเก็บลิกเตอร์ไปได้ด้วยเหมือนกัน มูลาดขอหนึ่งนัดโอ้ไม่ตายแถมไปนัดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากิ้งมาเลนกลางเคลียร์กลางกันต่อครับโอเคแก๊กดึงได้สวย ดึงทีหายเลยนะครับ
Life Surge.
ไปดู dark กันดีกว่า โอ้โดนดักนะครับยิงไป อย่างนี้ได้แน่นอนครับเรียบร้อยเรียวมาตายนะครับผม ตอนนี้เปิด dark ได้เลยนะครับ เราลิงกลับมา ตีไปทำไมมันจะเดินออกข้างเดียวเลย
Brightly.
ได้ Dark Slayer เป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรากลับไปรีเลือดก่อนแล้ว
I'll never leave.
ค่อยมาเล่นต่อนะครับผม เอาเลสมาตัวหนึ่ง จังหวะนี้ของเต็มแล้วน่าจะแรงนะครับยิงทีน่าจะมีครึ่งหลอด ฝั่งนู้นมีแต่ตัวบางๆนะครับเดี๋ยวขึ้นไปช่วยลิกเตอร์กันก่อน อาจจะได้ใหญ่มันครับตอนนี้จังหวะนี้ลิงเราได้ใหญ่มันครับ เราจะมาเกี่ยวได้ไหมไม่ได้นะ เดี๋ยวเราเคลียร์แล้วถอยกันก่อน ลิงวิ่งเข้าป้อมงั้นเลยเหรอลิงตายนะครับ ยิงป้อมไปคีย์ไม่เข้านะครับ เย่เขาถอยหมดได้ป้อมฟรีนะครับป้อมหนึ่ง แต่สามทางที่เรียบร้อย อย่างนี้น่าจะจบเลยหรือเปล่า ตีแต่ป้อมนะครับ โอเคจะมาแห้งไปแล้วนะครับ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตานี้ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ